ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็หลังจากการประชุมท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงในหลายประเด็นครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีการเปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ว่าครม.มีมติเห็นชอบในเรื่องของหนี้สินก็คือเรื่องการพักหนี้ SME การช่วยเหลือหนี้นอกระบบลูกหนี้รายย่อยที่เกิดจากวิกฤตโควิดที่ผ่านมารวมทั้งมาตรการสนับสนุนการใช้รถยนต์ EV ตามมาตรการ EV ระยะ 3.5 และขยายสิทธิประโยชน์ด้านสรรพสามิตให้กับรถ อีโคคาร์ครับ ส่วนเรื่องของราคาพลังงานนะครับนายกบอกว่ารัฐบาลจะพยายามตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ 30 บาทต่อลิตรขณะที่ค่าไฟงวดใหม่เดือนมกราคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าจะพยายามทำให้ไม่เกินหน่วยละ 4.2 บาทต่อหน่วยแต่ว่าต้องขอดูราคาแก๊สอีกทีครับว่าจะลงไปได้เท่าไหร่แต่ยืนยันนะครับว่าจะพยายามไม่ให้เกิน 4.2 บาทอย่างแน่นอนซึ่งก็รอการประกาศอีกครั้งหนึ่งครับ นอกจากนั้นครับคณะผู้จัดงานสานฝันสมรสเท่าเทียมในภาพนี้นะครับได้เข้าพบนายเศรษฐาทวีสินเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการติดเข็มกลัดสีรุ้งและเป็นการประชาสัมพันธ์งานเสวนาสานฝันสมรสเท่าเทียมรวมพลังสู่การเปลี่ยนแปลงในสภาแสดงวิสัยทัศน์และให้ความเห็นเกี่ยวกับการผลักดันร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่กำลังเข้าสู่การพิจารณาของสภานะครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวแสดงความขอบคุณและให้คำมั่นสัญญาว่ารัฐบาลนั้นจะผลักดันและสนับสนุนกฎหมายสมรสเท่าเทียมรวมถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่เพื่อส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพสำหรับทุกคนในสังคมไทยครับ